คือร้านนี้ค่ะ ผัดไทยแม่พยอม ของเด็ดร้านนี้คืออะไรนอกจากแม่แล้วอะไรเด็ด
เกี๊ยวกรอบผัดไทย
เกี๊ยวกรอบผัดไทยนะคะ ก็ต้องกินเกี๊ยวกรอบ
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างคุณแม่ชื่ออะไร
คุณแม่ดิ้งค่ะ
แม่ดริง
อันนี้แม่พัด
แม่พัดแม่โอ๊ตอุ้ย
อุ้ย น่ากินมากพี่อาย
อุ้ยหอมมาก อันนี้ก็คือพระเอกนะคะ ก็คือเป็นเกี๊ยวกรอบผัดไทย วุ้นเส้นผัดไทย อันนี้เกี๊ยวกรอบวุ้นเส้น อันนี้เส้นเล็กผัดไทย และนี่คือผัดซีอิ๊วขออนุญาตนะอยากรู้ว่าการที่กินผัดไทยเกี๊ยวกรอบคืออะไร คือเขาไม่ต้องใช้เส้น
ใช้เป็นเกี๊ยวในการทำ
ตอนยังไม่ปรุงก็คืออร่อยแล้ว เพราะเขามีความปรุงพริกน้ำตาลมาให้ ลักษณะมันจะเป็นแบบเหมือนเจ้าของทานเล่นก็ไม่ได้เชิง แต่ก็คือสามารถอิ่มได้เลยนะคะ อันนี้คือผัดไทยวุ้นเส้น เราว่าไม่หวานไปเลยเหมือนเขาแบบปรุงมาให้มันเผ็ดแล้วก็หวานนิดนึง มาที่ผัดซีอิ๊ว
เป็นไงคะ
ดี ตอนแรกอ่ะ อยากให้คะแนนอ่ะ ผัดไทยวุ้นเส้นชอบเพราะมันมีความเผ็ด
จริงเหรอ
แต่พอมากินผัดซีอิ๊วอ่ะ ความที่เป็นผัดซีอิ๊วเลเวอร์เราก็ชอบเพราะว่าหอมซีอิ๊วมาก
อืม ปึ้ง เหรอ
น้องบอกว่าเส้นเล็กผัดไทยอร่อย เหมือน feel กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
ไม่แต่ร้านนี้ energy น่ารัก
โอ้แม่แม่น่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่น่ารักมากเหมือนมีแต่สาวๆอะ
ที่นี่คืออยู่ตรงถนนอะไรคะแม่
เบอร์ 4
อ่ะ ร้านนี้อร่อยมากินได้ ชื่อร้านผัดไทยแม่พยอม